มาค่ะคุณผู้ชมค่ะมา รีแอคชั่น กันฟังคำพูดแรกของแพทองธารชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปของประเทศไทยกันค่ะ ต้องบอกว่าดิฉันได้เห็นเนาะดิฉันก็เลยแบบอยากชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็อยากจะเปิดความคิดเห็นละกันว่า เอ้ย หลายๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับ คำพูดแรกค่ะของนายกรัฐมนตรี หญิงคนที่สองของประเทศไทยอย่างคุณแพทองธารชินวัตรนะคะขอขอบคุณ The Standard ด้วย Voice Space เนาะก็คือตอนนี้อยู่ที่ Voice กัน โอเค วันนี้ค่ะมาในชุดสูทสีขาว มา มานั่งมาฟังกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็เอ่อประชาชนทุกคนค่ะ วันนี้ เอ่อต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะ คิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ
เขาชอบพูดถึงทีมเนาะ
เมื่อ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่รับมอบหมายค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบหนึ่งปีเต็มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่า เราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญคำถามได้เลยค่ะ
เออ สั้นๆ กระชับดี สั้นๆ กระชับดี
Okay. Uh, I would like to say thank you for all vote that come from the um, other parliaments. And um, I'm so excited to be here today. And thank you, th- thank you all for coming. And um, of course, every task in the future, we are gonna do our best. So yes, thank you very much.
เขาภาษาอังกฤษไม่เก่งเหรอ ฉันเข้าใจว่าเขาเก่งภาษาอังกฤษมาตลอดเลยนะ
อะไรนะคะ
โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ละ ได้อยู่ละ
เอ่อ เดี๋ยวขอให้มีการโปรดเกล้านะคะ ขอขอรอการโปรดเกล้าก่อน แล้วก็จะพูดเรื่องการบริหารอีกที คิดว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเพื่อขอบคุณนะคะ คะแนนโหวตมากกว่า ตอนนี้เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ปกติเวลาที่มาพูด ต่อหน้าไมโครโฟนจะไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
ก็ดูตื่นเต้นนะ
เอ่อเมื่อกี้อยู่กับ
ก็ดูตื่นเต้นก็ดูตื่นเต้นอยู่
ทางสามีแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะคะ ก็ค่ะ
แต่มันเป็นการเมืองปะวะ ก็คือการเมืองแหละเข้าใจ
ได้ได้ได้โทรคุยกันแล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ
เออ ก็นี่ก็คือการเมืองไง
เดี๋ยวนะ อิงขอหายใจลึกๆก่อนทำไมตื่นเต้นมากก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ขึ้นเวทีมาก็บ่อยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจังเลยค่ะ
<laughs> เออสักทีมา
ก็ in English is that I'm so excited today because I can't really like hold my breath at all. Like I don't know why. Normally I get on stage very often and I don't get excited at all. But today it's like my hands are shaking.
โอเคเข้าใจ ได้ว่าก็ตื่นเต้นก็
So yes, that's what that's what I'm trying to tell you guys that
เลยบอกว่าตื่น เต้นแต่ว่า
how I feel right now.
คำ พูดเนี้ยมันจะออกไปทั่ว
And um,
ประเทศไงแล้
I think my words are like mumbling a lot.
วก็ออกไปทั่วโลก ไงแม่
Sorry about that.
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ ก็อะไรนะคำถาม
อืมอืมอืมโอเค
คุณพ่อ ตื่นเต้นจริงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
<laughs> เข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันจะออกไปต่างประเทศไงแม่อืม
โอเคถ้าหันหน้าไปทางนี้อาจจะตื่นเต้นน้อยลง อ่ะโอเค พอแล้วไม่ตื่นเต้นละก็เอ่อได้คุยกับคุณพ่อนะคะ
โอเค
เมื่อกี้คุณพ่อก็ไม่ไม่โทรมาธรรมดา FaceTime มาเลยค่ะคุณพ่อ
ค่ะ
FaceTime มานะคะก็เขาก็บอกว่าเอ่อให้เอ่อเมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วอะไรแล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ <coughs> แล้วก็มีการแซวว่า ก็ดีใจนะคะที่ที่ที่มีหวังว่าจะได้เห็นลูกสาวนะคะเอ่อได้ได้ได้รับตำแหน่งก่อนให้ท่านจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรไป ท่านบอกแบบนี้ <laughs> เพราะท่านบอกว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ
ว้า ยหรอ
ก็พูดกันเล่นๆนะคะ แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ คุณแม่ก็ <coughs> เอ่ออย่างที่ทุกคนทราบนะคะ
เออก็เลยดิ
เป็นห่วงบ่อยนะคะ ก็จะโทรมาแล้วก็พูดว่าเออทานข้าวหรือยัง เพราะว่าระหว่างที่อิงรับโทรศัพท์คุณแม่เนี่ยอิงเคี้ยวทานข้าวอยู่พอดีแล้วแม่ก็ทราบว่าทานข้าวก็เลยบอกว่าอ่ะค่อยๆทานนะคุณคุณแม่ค่ะ แล้วก็ก็เลยบอก <coughs> คุณแม่ว่า
In detail ไปเพราะว่ามึง
ก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
คุณพี่คุณแม่มัน in detail ไปโอเคโอเค โอเคโอเค มึงเราจะยังไงกันต่อวะเอา
ค่ะ
กูกูเครียดเหมือนกันเนี่ยเอาดีๆเขาดูไม่เครียดแต่กูเครียดตอนเนี้ย
ค่ะ
กูเครียดกับการเมืองในอนาคตเนี่ย
เอ่อความกดดันนะคะอิงว่าเราเราสามารถจัดการกับมันได้นะคะ แล้วก็การทำงานเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยว่าใน mindset ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ก้าวเข้ามาในการเมืองไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในห้อง
ค่ะ
นะคะ แต่คิดเสมอว่าเรามีแรงผลักดันที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วเรามีทีมที่ดี เรามีความโชคดีตรงนี้ที่ทีมของเราเข้มแข็ง
อืม
มีประสบการณ์มีความตั้งใจ
เขาเป็นคนชอบพูดถึงทีมเนาะ
แล้วก็คิดไปในแนวทางเดียวกับเรา
อืม
<coughs> อันนั้นคือสิ่งที่
เพราะว่าเขายอมรับตัวเองเว้ยว่าตัวเองไม่ได้เก่งอ่ะ
ตัวเอง value ตรงนี้มากๆนะคะแล้วคิดว่า
ก็เลยพูดถึงทีมบ่อยๆเออ
ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ตาม เมื่อเรามีทีมที่ดี เราก็จะทำประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะ
<coughs> เอ่อขอรอทูลเกล้าก่อนเลยดีกว่านะคะเรารอโปรดเกล้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตรงนั้นกันนะเพราะว่าจริงๆยังไม่ได้อยากที่จะลง detail มากมายตรงนั้นนะคะเรื่องของคอรมอหรืออะไรก็ตามค่ะขออนุญาตออกตัวไว้เลยค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยอิงมาพูดก็ยังคงเป็นในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะโอเค <coughs> I really hope that I can make the people feel confident
Can make them feel
about um,
people feel confident.
that we can <coughs> uh, to build the opportunities and to improve the quality of life and to empower to all Thais.
เธอฉันเข้าใจว่าเขาไปเรียนต่างประเทศแล้วเขาจะพูดภาษาอังกฤษเก่งเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเหรอโอเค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 เธอภาษาอังกฤษเขาไม่ไม่ค่อยเก่งเลยเนาะเพราะคำมันง่ายเกินไปอะ
Um,
เวลาถ้าไป พูดกับต่างชาติจะได้
that's a very good question, actually, because
ไหม อ่า
there, there's a lot going through my mind, especially right now.
ได้ แหละ
That's why I said that I'm, I'm so excited right now. Like, I don't really feel this feeling for a long, long time. So yes, um, I was very confused and I didn't know what to do when the result come out.
I didn't know what to do.
And I felt very bad because I didn't expect the result to be like that at all. No, no, the, the Wednesday that you asked. So yes, on Wednesday I, I, I heard the result because I was on a plane flying back from, from China. So um, when I, you know, turn on, turn on my phone and then I read the news, I felt that almost like I didn't know that it's gonna happen like this. So yes, I was very sad. And um, I got back up again, and then I talked to um, Kun Srettha,
ถ้าสมมติ เขาไม่ตื่นเต้นอ่ะเขาก็จะพูด
and I talked to my family,
ได้เนาะ
and I talked to a lot of people from my party,
เออเนี่ยเขาก็พูดได้
and I decided that
อ่า
it's about time to do something for the country and for the party as well. And I just, I hope that I can do my best to, you know, make the country go forward. That's, that's what I, that's what I, I try, I try to do. And um, right now, of course, today is, I feel very honored and I feel very happy.
What's the most important advice that you have been given on this journey, either maybe in the past hour or before that?
Mm, to do my best in every day and in every opportunities that I have. That's, um, that I think that's make me feel like, of course, like, you know, there's a lot of things going on around me, but if I always do my best and always think about, um, what is happening right now, right here in front of my face,
อื ม
I would, I, I will be fine.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ Thank you all for coming.
<laughs> วันนี้พูดภาษาอังกฤษเยอะกว่าภาษาไทย อืม เพราะว่านักข่าวภาษาอังกฤษเยอะ แน่ๆ เพราะว่าอยู่ Voice ด้วยเนาะ โอเค <sighs> ก็ตามนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเป็นคนที่พูดตามตรงเลยนะ ตัวเองอ่ะ เป็นคนที่ในวันที่เราเลือกตั้งอ่ะ เราก็เลือกทั้งสองพรรคเลย ของเขตอ่ะ เราก็เลือกคนหนึ่ง ส่วนนายกเราก็เลือกคนหนึ่ง ณวันนั้นนะเราไม่ได้มีปัญหากับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งใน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 ส่วนตัวของเราเองนะ เราเลยสามารถที่จะมา react อะไรแบบนี้ได้ แล้วเราก็ดูเหตุและผลในสถานการณ์นั้นๆเว้ย เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ อย่างหนึ่งเลยเราเข้าใจว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะอยู่ในขั้วการเมืองที่มันที่เหมือนอเมริกาอเมริกามากๆเลย เช่นเดโมแครตหรือรีพับลิกันใช่ปะที่แบบว่าเราเรามักจะแบบขวาก็ขวาสุดซ้ายก็ซ้ายสุดไปเลยอย่างเงี้ยเราตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ขวาสุดแล้วก็ไม่ซ้ายสุดเว้ยเราดูแล้วก็เหตุและผลในแต่ละคนแล้วเราก็เปิดใจฟังแล้วเราก็อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราอ่ะไม่ค่อยเครียดเรื่องการเมืองมากนะคะแล้วก็ก็ให้การเมืองมันเป็นไปแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราเพราะเรารู้ว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถแก้ได้ในวันนี้และในอนาคตเราก็ไม่รู้มันจะแก้ได้ไหมแล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะมา reaction ต้องบอกว่าคุณแพทองธารไม่ได้ทำได้ดีเท่าไหร่เลยแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือมันคือความจริงใจอะที่เอามาใช้ในการพูด speech แรกของการเป็นนายกรัฐมนตรีเว้ยมันเลยทำให้บรรยากาศณตรงนั้นมันเป็นความน่าเอ็นดูมากกว่าการมากกว่าการที่จะถูกโจมตีทางด้านการเมืองหรือว่าโจมตีด้วยนโยบายที่กำลังค้างคาอยู่เว้ยณวันนี้เราเลยรู้สึกว่าอืมก็ก็ให้มันเป็นไปแบบนั้นก็ถ้าจะต้องพูดเท่านี้ก็พูดเท่านี้เพราะว่าก็ยังไม่ได้ทูลเกล้าก็ยังไม่ทูลเกล้าก็ไม่ควรพูดนะคะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายทางการเมืองในเราเชื่อเลยว่า <laughs> นักข่าวก็เตรียมหมัดมาเต็มๆเพื่อที่จะถามเรื่องนี้แต่ว่าณสถานการณ์มันพูดไม่ได้ก็พูดไม่ได้นะคะเพราะนักงานนักข่าวก็จะโดนเหมือนกันนะคะนั่นแหละก็มาดูกันแล้วก็มาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยในอนาคตว่าในในมุมของคุณแพทองธารเรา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 ไม่ไม่อยากให้เขาทำงานคนเดียวเพราะเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นเพราะเขามือใหม่มากแต่ว่ามาดูทีมของเขาแล้วกันที่เขาพูดชื่อทีมว่าทีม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 บ่อยๆเนี่ยจะจะจะเก่งไหมแล้วก็จะอยู่ในสถานการณ์ไหนและประเทศไทยจะเป็นไปได้ไหมนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปจาก The Standard นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะ See you bye.